นี่หมานวันนี้หมานขนาด พระเห็ดโคนออกเป็นจุ้มเจ้าโอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้อีดกับปอน้องต้นเข้านะเจ้าจะป้าพ่อแม่พี่น้อง มาหาหน่อไม้ไล่เหมือนเดิมเจ้าแล้วก็จะป้าพอวิวบรรยากาศตั้งหลังนี่เนาะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ10 โมงเจ้ายังมีหมอกอยู่เนาะ ไปเจ้า ไปเสาะหน่อไม้ด้วยกันเนาะ ไป เอามาปะแล้วเจ้าปะหนอหางใหญ่ๆงามๆเลยเจ้าดู หางใหญ่ๆงามๆ หลายหนอเลยนะเจ้าก่อนนี่ หลายหนอออกนะขนาดเจ้า ดู เอาปอน้องเข้าจัดเลย หางงามๆนะเจ้าโอ้ เอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเอามาตัดทีเดียวเจ้าแต่งทีเดียว หางใหญ่ๆเลยนะเจ้าเนาะ3 หางละ ก่อนนี่มีเป็น10เจ้า ข้างในพุ่นแหม 4 หางแล้วเด้อก่อนนี่เด้อเจ้า ไหนพุ่นมีแหมกะ วันนี้อีจะเอาไปทำหน่อไม้ส้มนะเจ้า ใครสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะเจ้าเนาะ มีทั้งหน่อไม้นึ่งเป็นถุงแล้วก็มีทั้งหน่อไม้ส้มนะเจ้า ขายราคาหมูแป้งเนาะราคาเป็นกันเองนี่แหละ โฆษณานิดนึงเจ้า ดู ตึงเหมาะตึงงามแท้ ดู ฮักบ่ไหวเนอะต้องใช้มีดซับเจ้า หางใหญ่เกิน อันนี้เริ่มสูงละฮักเลยป่ะ ทั้งกว่าเลย โอ้ ก่อนนี่สรุปมีกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5โอ้10 กว่าหางเจ้า มา หมดยังหั่นแหมหางอ่ะเอาเนาะ นี่ โอ้ยยุงก็หลายนะเจ้าเนาะ ตึงยุงตึงหน่อไม้หลายปอๆกันนะเจ้า ถอนเลยบ่ โอ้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  โอ้ย เหมือนฝนตกไหมเจ้า เจ้ามาแกะนอนด้วยกันเจ้า ไปทำหน่อไม้ดองเจ้า นี่เป็นปลาหน่อไม้ซางเนาะ ไม่แน่ใจว่าทางภาคกลางไม่แน่ใจว่า เป็น ฮ้องว่าหน่อไม้อะหยังเนาะ แต่อันนี้อีกอะจะทำเป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะคะ แกะมาจาก ดอยเลยเจ้า ถ้าทำหน่อไม้ดองเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ได้ไปล้างเจ้า หน่อไม้สดๆ นะเจ้า หางใหญ่ๆ เจ้า นี่ พ่อแม่พี่น้องใครอยากมาแอ่วก็มาแอ่วได้นะเจ้า หน่อไม้หลาย หน่อเห็ดก็หลายเจ้า โอ้ ยังเหมาะ ยังเหมาะ ออกมา ดึงออกมาเดี๋ยวโดนใส่ตัวมันสิ แตกเลยนะ อันนี้
ด้วง
มันไม่กัด
กี่ตัว ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่แหละ ไป ไปเจ้า ไปต่อแหมนะเจ้า นี่ ด้วงไม้ไผ่เจ้า บ่แม่นด้วงสาคูเนาะ นี่เจ้า ป่า มาหาหน่อกันต่อเจ้า เจ้า มาหาเห็ด มาผ่อใส่เห็ดโคนเจ้า เห็ดโคนดอกงามๆ นี่ หนึ่งดอก อุ๊ย สองดอกเจ้า นี่ นี่ ดอกงามๆ แหมดอกหนึ่ง สามดอก หมาน หมาน วันนี้หมาน อันนี้ สี่ดอกเนาะ แต่ตี้ได้ข้างหลังหน่อยนึ่งเนาะ นี่มาปะเห็ดโคนนี่แหม หมานขนาดวันนี้ มาหาหน่อเจอเห็ดโคน ตังปู้นแหมดอกนะเจ้า แม่ โอ้ นี่ดอกตูม งามขนาด ขนาดนี้น้องเฮ้ย เห็ดโคน โอ้ย เหมาะขนาดเลย ไข่ไห้ไข่หุย ปะใส่เห็ดโคน ยุงก็หลายเนาะ นี่ นี่ ดอกงามๆ เลยเจ้า นี่ นี่ ยังได้หมานแต่หมานว่าวะนี่ เอาถุงมานิดเดียวเห็นนะ แน่ อ๋อนี่ตูมมันเนาะดอกตูมมัน ไป เราได้เจอเห็ดแหม ไปเจ้าไปกันต่อ นี่เจ้าเดินไปเดินมา เจอแหมดอกหนึ่งแล้วเจ้า นี่ดอกงามแน่อุ้ยหมานขนาดหมานขนาดวันนี้เจ้า ไปหมานหมานวันนี้หมานขนาด พระเห็ดโคนออกเป็นจุ้มเจ้าโอ้ยหมานขนาดมาหาเห็ดปะเห็ดโคน นี่หนึ่งดอก ก่อนนี่มีหลาย สองดอกโอ้ย สาม โอ้ยเสียดายไม่ได้เอาถุงมาหลาย นั่นแหละวันไหนไม่ได้เอาถุงมา สี่ มันออกเป็นกลุ่มเนาะ ห้าโอ้ย งามงามงามหก เจ็ด แปด นั่นมาได้กินบ่ เก้า 10ไปเจ้าไปพอกันต่อ มาเจอข้างล่างแหมสองดอกเจ้า นี่ เอาเลยเจ้าเอาเลยเจ้างามงาม แน่สองดอก ดอกนี่ อ๋อ หากมันนั่นไปหน่อย ไประหว่างทางเจอหนอด้วย โอ้ดูหนอ หน่อไม้ หน่อใหญ่ๆเจ้า นี่ เอาละเจ้ามาเรื่อยๆเฮาก็ เจอทั้งเห็ดแล้วก็ทั้งหน่อไม้เนาะจริงๆมาหาหน่อไม้ก็ได้ทั้งเห็ดด้วยนะเจ้า อ่ะมาปอกหน่อไม้กันเจ้า เอาแหมรอบเดียวเราก็กลับบ้านแล้วเนาะเพราะว่าหน่อไม้ได้ สรุปบทผลงานให้พ่อแม่พี่น้องมาดูเนาะ ได้หน่อเต็มถุงเต็มๆเลยเจ้า อันนี้เป็นหน่อไม้เนาะ อันนี้หน่อไม้เต็มถุงเลยเจ้าแล้วก็มีได้เห็ดโคน เห็ดโคนหนึ่งถุง โอเคเจ้าสำหรับวันนี้อีกกับปอนกนักข้าวจะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะเจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอีทอีท Channel ให้ด้วยนะเจ้าสำหรับนี้สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เฮ้ยเหนื่อย
ธรรมชาติ